เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว RoV ทุกคนเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตตัว creep lane นะครับที่มีการปรับเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มขึ้นมานะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวก็จะให้ดูก่อนเลยนะครับพลังชีวิตนะฮะตอนนี้เห็นบ้าว่า creep ธรรมดาเนี่ยเลือดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย1,600นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าณตอนนี้พลังชีวิตของตัว creep นะครับผมอยู่ในระดับไหนก่อนเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยเร็วๆนี้นะแต่ว่า creep นี่คืออึดขึ้นแน่นอนคุณผู้ชมเพจไอมินต้นทีพี7เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ID พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare โคตรสวยบอกเลยว่าโคตรคุ้มและราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม RoV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม RoV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง 25%มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละครับมาดูพลังชีวิต creep กันนะครับในสนามรบตอนนี้นะก็จะมีบอกเอาไว้นะครับผมจะไล่ที่ตัว step creep ตีใกล้ก่อนละกันนะครับตัว creep ตีใกล้ธรรมดานะฮะอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่พลังชีวิตพื้นฐาน creep ตีใกล้เนี่ยจาก 1,800 นะครับปรับเป็น 1,000 ปรับเป็น 2,000 เลยนะครับก็พลังชีวิตของ creep ที่มีลักษณะแบบนี้นะก็จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 200 หน่วยนะครับก็จะตายยากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็น creep ตีไกลนะฮะเรียกว่าเป็น creep mage แล้วกันนะครับผมในตัวนี้เนี่ยจะเป็น creep ที่ถูกอัพพลังชีวิตขึ้นจากเดิม 1,500 เป็น 1,650 นะฮะก็ถือว่า เด้งขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะครับประมาณ150หน่วยนั่นเองนะครับ ต่อกันที่ตัวอะไรอ่ะอันนี้จะเป็นบาลิสต้าหรือว่าจะเป็นไอตัวหน้าไม้อ่ะนะครับ creep ที่มันขับหน้าไม้อยู่เนี่ยนะฮะจากเดิมพลังชีวิตพื้นฐานนะอยู่ที่ 3,000 นะครับปรับเป็น 3,300 นะครับก็เด้งขึ้นมาอยู่ที่ 300 หน่วยด้วยกัน นะฮะถือว่าเยอะเยอะเลยนะครับก็จะตายยากหน่อยแหละนะฮะคุณผู้ชมครับ ทีนี้ฮะมาต่อกันที่ creep เจ้าปัญหานะครับจะเป็น creep รถถัง creep รถถังเนี่ยพลังชีวิตของเก่าคือ 3,750 ใช่ไหมปรับเป็น 4,000 นะฮะพลังชีวิตเด้งขึ้นมามากถึง250หน่วยนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะเคลียร์ยากขึ้นแต่นั่นยังไม่ใช่จุดที่เราต้องประสบพบเจอนะฮะเพราะว่า creep ที่มันน่ากลัวเนี่ยอยู่ท้ายๆไงอ่ะมาต่อกันที่ super creep นะครับพอเล่นได้เล่นนึงเนี่ยป้อมแตกนะป้อมในสุดแตกก็จะกำเนิดไอตัว super creep ออกมาใช่ไหมตัวพลังชีวิตของตัว super creep ของเก่าจะเป็นอยู่ที่ 4,750 ใช่ไหมครับก็ถูกปรับใหม่อัปเกรดเป็น 6,250 นะอยู่ในระดับที่สูงมากๆนะครับสูงเลยไอ้ตัวนี้บอกเลยว่าตัวตึงนะอาจคิวเราได้แต่ก็ยังไม่สุดอยู่ดีนะครับ สุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายสิก่อนสุดท้ายนะครับก็คือเสริมพลัง super creep โอ้โห ไอ้ creep ตัวนี้นี่เองนะฮะพอป้อมของเราเนี่ยแตก3ทางนะคุณผู้ชม คำว่าแตก3ทางนะครับก็คือ tower ของเราทั้งหมดแตกหมดเลยนะครับ tower ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ tower แบบนี้นะฮะด้านในอย่างนี้นะครับแตกหมดเลยนะก็จะกำเนิดไอตัว เสริมพลัง super creep มานะครับเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้นะฮะจากเดิมพลังชีวิตของเขาจะอยู่ที่ 6,250 ใช่ไหมครับปรับใหม่นะฮะพลังชีวิตเป็น 7,000 ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับโคตรเยอะเลยนะก็เรียกได้ว่าระวังไว้แล้วกันนะไอตัวเสริมพลัง super creep เนี่ยอันตรายนะครับพลังชีวิตเยอะเกิน ทีนี้ครับมากันที่ creep ที่อันตรายที่สุดนะครับ เป็น Slayer Vanguard นะฮะ Slayer Vanguard ถูกปรับตัวพลังชีวิตพื้นฐานนะครับถ้าเป็น Slayer Vanguard ธรรมดา นะครับจากตัวของ Infinite Slayer นะเมื่อเราสังหารก็จะสามารถอัญเชิญ ตัว creep ตัวนี้ออกมาได้นะครับในช่วงแรกนะในช่วง มันจะมีช่วงแรกกับช่วงกลางนะครับจากเดิมคือพลังชีวิต 5,500 นะครับปรับเป็น 6,000 ซึ่งก็ถือว่า อยู่ในระดับที่รับมือได้แต่ก็อัพพลังชีวิตขึ้นมา500หน่วยถือว่าเยอะอยู่นะครับแล้วมาต่อกันที่พลังชีวิตพื้นฐานของตัว God Slayer Vanguard นะครับจากเดิมเนี่ย 8,000 ปรับเป็น 9,000 นะครับซึ่งโคตรเยอะเลยนะครับพลังชีวิต 9,000 เนี่ย มันเรียกได้ว่าพลังชีวิตอยู่ในเกณฑ์ระดับเดียวกันกับตัวของฮีโร่สาย mage และ carry ถ้าเกิดว่ายืนดวลกันเนี่ยนะครับยืนดวลกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ carry ตายได้เหมือนกัน นะครับกรณีที่ Vanguard ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมคือ God ตัวแรกไม่เท่าไหร่ God ตัว2อาจจะพอรับมือไหวอยู่บ้างแต่ God ตัว3นะครับคิดดูมันจะเถื่อนขนาดไหน <laughs> นึกออกไหม creep น่ากลัวนะครับทีนี้นะแล้วไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่แค่นี้ด้วยนะที่พลังชีวิตเพิ่มขึ้น creep เดินเร็วขึ้นและพลังชีวิตเพิ่มขึ้นด้วยนะครับใน patch หน้านะก็ระวังกันไว้แล้วกันนะครับตัวของ Slayer Vanguard นะครับทั้ง2ร่างเลยนะคุณผู้ชม เอาเลยครับแล้ววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับตัวของคลิปนะครับแต่ละแบบนะก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยว เราไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับเอาเป็นว่าคลิปทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ใกล้คลิปที่ไกล บาริสต้า รถถัง super creep เสริมพลัง super creep และตามด้วย Vanguard เจ้าปัญหานะครับทุกตัวพลังชีวิตเพิ่มขึ้นหมดเลยนะครับรายละเอียดก็ตามนี้เนอะเดี๋ยวตอนตัดคลิปเนี่ยผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับว่าคลิปแต่ละตัวเนี่ย มันจะพลังชีวิตขึ้นประมาณไหนนะครับจะได้เห็นตัวเลขแบบชัดเจนนะ โอเคประมาณนี้นะครับเจอกันต่อในคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ